สวัสดีค่ะ วันนี้หมอพลอยจะมาพูดถึงเรื่องการทำ Thermage รอบดวงตาค่ะ Thermage รอบดวงตาช่วยอะไรได้บ้าง Thermage รอบดวงตาจะเป็นเครื่องมือเครื่องเดียวเลยที่สามารถกระตุ้นคอลลาเจนในชั้นเปลือกตา รอบตาเรียกว่าเข้าไปข้างในในเบ้าตาเลย เคยคิดไหมคะว่าเวลาเราทำเลเซอร์ เราทำ Thermage เราทำ Ulthera หรือว่าเราดูแลผิวทุกๆ อย่างที่เคยทำกันมาเนี่ยเราจะถูกปิดตาไว้ตลอดเลย หรือบางเครื่องที่ไม่ปิดตาเขาก็จะทำเว้นบริเวณรอบดวงตา แล้วพอเราอายุมากขึ้น พอชั้นตามันเริ่มตกลงจากการที่ผิวของเราเนี่ยขาดคอลลาเจน หรือว่าบางครั้งเวลาเราแต่งหน้าเรารู้สึกว่าเออตามันเริ่มเหี่ยว ทาอายแชโดว์แล้วมันตกร่อง เราจะแก้ไขมันยังไงดี Thermage ตาจะเป็นคำตอบของการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ค่ะ เพราะว่าตัว Thermage ตาค่ะจะกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนที่ผิวของเปลือกตา ผิวรอบดวงตา พอผิวรอบดวงตาของเรามีการสร้างคอลลาเจนมากขึ้นค่ะ มันก็จะมีการยืดหยุ่นที่ดีขึ้น แล้วก็ผิวมันก็จะกระชับ firm หดตัว เหมือนผิวของเราเนี่ยมันย้อนวัย มันก็จะทำให้ชั้นตาของเราที่มันค่อยๆตกลงเป็นปัญหาจากตามวัยที่ไม่ใช่ปัญหาจากเรื่องกล้ามเนื้อตาเนี่ย มันก็จะกลับไปเหมือนเราเด็กลง แล้วก็ทำให้ตาของเราเนี่ยดูสดใสขึ้น ชั้นตาชัดขึ้น นอกจากนี้นะคะ ใครที่กลัวว่าอายุมากขึ้นเราจะมีปัญหาเรื่องตาเหี่ยว ซึ่งตาเหี่ยวแบบที่เกิดจากผิวหนังเนี่ยมันไม่สามารถจะแก้ได้ด้วยการศัลยกรรมนะคะ เพราะว่ามันคือปัญหาเรื่องของ skin texture ก็คือเรื่องผิวที่มันไม่ดี เพราะฉะนั้นแล้วการทำ Thermage รอบดวงตาค่ะ มันจะเป็นการป้องกันตาเหี่ยวได้ จากการที่ผิวของเราเนี่ยมีการสร้างคอลลาเจน มีสุขภาพดี ผิวรอบดวงตาเรายังกระชับ firm เพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีความคิดว่าอยากจะไปทำศัลยกรรมรอบดวงตาแน่นอนการทำ Thermage เพื่อให้ผิวรอบดวงตาเนี่ยมันสุขภาพดีมันทำให้การทำศัลยกรรมตาหรือว่าการผ่าตัดแก้ไขปัญหาหนังตาเนี่ยได้ผลดีขึ้น แล้วก็ทำให้มันดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นด้วยค่ะ